สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านายอยู่ที่กาดฝรั่งนะคะ กาดฝรั่งมาร์เก็ตที่หางดง วันนี้วันเสาร์เขามีตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดวันเสาร์ ก็จะมีพวกอาหาร ผักพืชผักผลไม้ขาย เข้ามาดู โผล่มาก็เจอราดหน้า อันนี้เท่าไหร่คะ ชุดละเท่าไหร่อันนี้
ค่ะ55 บาทค่ะ
เอาสองชุด
ค่ะเส้นใหญ่นะคะ
ค่ะ ชุดละ55 บาท อร่อย เจ้านี้ก็เป็นโรตี ปกติเขาจะเปิดเพลง มันมาก วันนี้ไม่เปิดเพลง
นะครับก็เฉือนเอาชนะไป3-2แต่
น้องช้าง
ขนมไหมครับ
อันนี้ก็มี
ถ้าเธอกินทำไม
อ๋อทางนี้ก็มี ขนม น้ำพริก ค่ะ อาหารเหนือก็มีนะคะ อาหารเหนือเยอะแยะ
น้ำไม่แหละ กินอะไรก็แวะมากัน
สลัดผลไม้
น้ำทับทิมคั้นสดไหมครับ
อันนี้ครัวนะ
น้ำส้มคั้นสด100%เลยนะครับอะโวคาโดผสมอัลมอนด์ no sugar นะครับ
ค่ะของกินเยอะเลย
เอาญี่ปุ่นใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า
ไม่ถึง
ร้อนๆไหมคะทำมาใหม่ด้วยค่ะ
ทอดมันกุ้ง ปู ตัวใหญ่ๆ ซูชิ ซูชิอร่อยนะ
แล้วก็ต้มแซ่บ
<laughs> ผลไม้
ทำไมมันเอียงลงนะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ เห็นมันเอียง
ไข่ต้ม
เอาแต่แบบนี้กล่อง
Get one piece of stick that's right there. Stick.
ขนมปัง
อิ่มใช่ไหม
จ้า <laughs> ก็มีปลา
ปลาเผาเลือกได้นะครับ ปลาเผาก็เลือกมีนะครับ
เผา
ปลาเผา160ทุกตัวเลยจ้ะพี่ ไซส์ใหญ่เลย
ค่ะ น่าอร่อยเนาะ <laughs>
อนุสาวรีย์ เห็นอนุสาวรีย์ไหม พออนุสาวรีย์ใช่ไหมอนุสาวรีย์ปุ๊บ ชิดซ้ายไปเลย ชิดซ้ายไว้แล้วจะมีทางเลี้ยวเข้า
นี่ผัดกะเพรา25 บาท ข้าวผัดกะเพรา
3 กล่องร้อยนะ
ผัดกะเพรา25 บาทเหรอคะ25 บาทใช่ไหม อ๋อ เอาสองกล่อง เห็นไหม
ใช่ใช่ในทำทานเขาสั่งข้าว
ข้าวผัดกะเพราถูกมาก
ช้อนอยู่ด้านหน้านะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไซส์ใหญ่เหรอ แกะ เอาไซส์เด็กไซส์เด็กขนาดไหนอ่ะครึ่งหนึ่งเหรอ
มีหมดอาหาร ฝรั่งญี่ปุ่นมีหมด หมูสะเต๊ะ ต้มแซ่บ ปีกไก่ทอด ไก่ทอด พิซซ่า สารพัดเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูช่องนี้ ตรงนี้ นี่มีปลาทอด
แกงคล้ายๆคั่วนะจ๊ะ ก็มาอยู่ได้
ค่ะ นี่อะไรคะ กุ้งมะนาวโซดา เสื้อผ้าก็มีนะคะ อ๋อ ให้ใส่คริสต์มาส นี่ผลไม้
สวัสดีจ้าพี่
20จ้ะ
มีหลายอย่างนะเจ้า
เอาอันนี้
มะละกอฮอลแลนด์เจ้าแคนตาลูปสับปะรดเลยเจ้า
หนึ่ง แล้วก็
เอาอย่างเดียวเหรอคะ
เอาแคนตาลูป
เจ้า แคนตาลูปหวานนะเจ้าพี่วันนี้หัวมันสาม เป็นไข่มุกเจ้า ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ค่ะ นี่น้ำ <laughs> น้ำสมุนไพรเมื่อกี้ลูกชายมาซื้อไปแล้วเนี่ย <laughs>
ยัง ไม่กล้า
เออ ขนมจีนก็มี นี่ข้าวซอย ข้าวซอยขนมจีนน้ำยาป่า <laughs> สวัสดีค่ะ แม่ค้าน่ารัก อันนี้พวก กลิ่นหอม มีเสื้อผ้ากันหนาว Dairy Queen ก็มีนะ น้ำเต้าหู้ นี่ก็มีผักสดนะคะ ผักผลไม้ ข้าวหลาม จากน้ำข้าวหลาม ซื้อแล้วนะข้าวหลาม ก็อาหารอีสาน ลาบน้ำตก
มีไหน
อาหารอีสานแซ่บๆ ผลไม้ปั่น นี่ก็บาร์บีคิว สตรอเบอรี่ ซีฟู้ดมีหมดอาหารทะเล มีร้านอาหาร อยู่ในนี้เยอะแยะนะคะ มีพิซซ่า อาหารฝรั่ง ไม้เวียดนามก็มีนะคะ ไม้เวียดนามครัวเพชรล้านนา โอ้อันนี้ขายของเก่าแอนติส มีขนมข้าวเศร้า ตลาดตรงนี้จะขายวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ จะมีแค่นี้มีไม่เยอะ แต่ถ้าวันพุธแล้วจะยาวออกไปถนนเส้นนอก ดูผัก
เอาข้าวหลามงา8กระบอก
ผักสวยๆทั้งนั้น เมื่อกี้ซื้อแล้วเดี๋ยวกินไม่ทัน ผักผลไม้ มีหมดครบทุกอย่างที่นี่ สตาร์บัคก็มีนะคะ ร้านสตาร์บัค สตรอเบอรี่ อันนี้กับข้าวเหนือ เจ้านี้กับข้าวเหนืออร่อย ใครอยู่เชียงใหม่ใครอยู่ลำพูนอยู่ใกล้ๆก็แวะมาได้นะคะถ้ามีตลาดนัด ขายอาหารสารพัด น้องช้างมา Merry Christmas and Happy New Year วันนี้ป้านายพาเที่ยวแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามป้านายนะคะ สวัสดีค่ะ